เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านนะคะเสี่ยงลูกบอล
ล้างออก90นะจ๊ะ ตัวเจาะเราเข้านะคะ
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ลุ้นลุ้นลุ้น
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชม
ถือว่าเข้าแล้วนะคะเลขเข้าแล้วงวดเนี้ย90มาเต็มๆเลย
ทั้ง6 หลักค่ะ
กดดูปลาไหลเลยเนาะ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่1งวดวันที่1เมษายน 2567เลขที่ออก
บนล่างไปเลยจ้า 245หรอ
803481
เข้า บนล่างเลย
วันที่1เมษายน
บนล่างเลยเลขทูบเข้าเต็มเลย
803481โดย
ล่างเข้า0บน81ครับผม อ้ายบอยเวยปุยยาอุสาธุ สาธุเลข ทูบ เลขทูบค่ะแล้วก็เลขแนวทางค่ะ งวดนี้เราทำสำเร็จเข้าบนล่างค่ะคุณผู้ชมค่ะ ล่างเข้า90ค่ะ ล่างเข้า90นะคะ ล่างเข้า90ค่ะ บนเลขทูบค่ะ นี่นะคะเป็นไงคะไม่ได้กินกันหรอกค่ะปลาไหลนะ ตายแล้วนะคะ คอปเตอร์ถือกล้องให้หน่อยกราบไหว้ปู่ย่าก่อน นะคะ
ออโต้ถูก500
ว้ายอีหลีบอ เคยไม่บอกกูมันเลยกู ไม่ทันเนาะ
เลขทูบเหรอเนาะ
หุย ขนลุกมากเลยคุณผู้ชม่
นี คนแอดมินยังลุก
ล่าง90เข้าตัวเจาะสูตรเข้า90บน เลขคู่81สาธุนะคะปู่ย่า
เข้าทั้งเลขทูบทั้งเลขแนวทางเลย
เฮ้ย ขนลุกขนลุก ขนลุกมากเลยสาธุนะครับปู่ย่าค่ะนะคะ กลับมาแล้วบารมีปู่ย่ากลับมาแล้วนะคะโอ้ยบุญใดบารมีใดที่ลูกได้ทำนะคะลูกได้ทำลูกได้สร้างลูกไปกราบสักการะบูชา พระธาตุสเวดากองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวพม่านะคะที่องค์ปู่องค์ย่าปกปักรักษาอยู่นะคะ วันนี้ ได้แล้วนะคะบนล่างเลยสาธุเลยครับปู่ย่าค่ะขออนุญาต โอ้ย ปู่ย่า สาธุนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยมีใครคอมเมนต์มีใครกรี๊ดมีใครตามบ้าง
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
บนล่างทุกคนงวดนี้เราทำสำเร็จแล้วบนล่าง เลขสูตรเข้า90นะคะเลขสูตรเราเข้า90นะ เลขสูตรเราเข้า90แล้วก็ อะไรนะ
เลขทูป
เลขทูป
เข้าหมดเลยบนล่างเลย
เข้าหมดเลย งวดนี้เราเข้าหมดเลย
คนลุก
ทุกคนขา มือสั่นมากเลย2ตัวล่างออก90นะคะ เลขทูป817นะคะ
โอ้รถ คนลุกนี่คนลุกคนลุกคนลุก500
ที่ดีบอก
ซื้อเลขทูบมัก
หมูกระทะเลย โอเคทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่า ปลาไหล100ตัวเดี๋ยวเราจะปล่อยกันช่วงเย็นนะคะ ยังคงปล่อยเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปนะคะทุกคนค่ะคนดูเท่าไหร่
คนดู831คน
คนดู830คนคนดู800กว่าคนนะคะปลาไหล100ตัว ยังคงปล่อยเหมือนเดิมเพราะวันนี้ถือว่าเป็นวันพระเป็นวันดีเป็นวันของการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ อย่างที่ไอติมบอกไปเลขจะเข้าหรือเลขจะหลุดก็ตามปลาไหลเราจะปล่อยปลาไหลเราจะทำบุญนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีของเราเพราะฉะนั้นคืออาจารย์ไอติมเองไม่ได้ไปนอนเล่นเกือกกิ้งกับปลาไหลแล้วแต่เราจะปล่อยปลาไหลคืนสู่ธรรมชาติปลาไหลหน้าเขียงเพราะว่าสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว100ตัวเดี๋ยวจะขอตัวไปเตรียมตัวในการที่เราจะไปสร้างบารมีด้วยกันตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับการปล่อยปลาไหลขอแสดงความยินดีกับทุกคน
สวัสดี
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูกบนและล่าง 90 และ 81 นะคะ2ตัวท้ายรางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง 90 นะคะวันนี้งวดนี้เราเข้าบนเข้าล่างเลย ขอ